สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อมือสองนะคะ ชุดนี้เป็น N5 RS นะคะ งาน MK Sport สวยๆนะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Lenso 255 50 18 ปี 21 ค่ะ นี่ ล้อสวยๆ ยางดอกหนาๆเลยนะคะ นี่ ล้อเก่าของลูกค้านะคะ ยางหมดสภาพแล้วนะคะ ล้อแตกล้อดุ้งนะคะ สามารถเอามา turn ได้นะคะ ที่ร้านรับ turn ทุกสภาพเลยนะคะ ชุดนี้ล้อพร้อมยางนะคะ 12,000 บาทนะคะ แลก turn ล้อเก่าของลูกค้านะคะ นี่ สวยๆเลย ยางดอกหนามากๆเลยนะคะ ยางปี 21 นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ล้อสวย ยางสวยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อมือสองสภาพสวยเหมือนใหม่นะคะ เงามากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ราคาประหยัดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ มากๆนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค้าขายเฮงๆรวยๆค่ะ จ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ